สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกันย์ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คุยกันเรื่องงานนะครับ เปิดไพ่5ใบเรามาคุยกันเรื่องการงานหน่อยว่าราศีกันย์ ช่วงนี้จะเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องของการงานนะ เราได้ไพ่มาแล้วครับ5ใบ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูซิว่างานจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะ โอเค ใบที่1ครับ ใบที่1ใจความหลักสำคัญที่ปรากฏ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของงานนะ Temperance ครับ มีการเปลี่ยนงานหรือเปล่า Temperance คือการเปลี่ยนแปลง คือการโยกย้าย คือการทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม Temperance ถ้าในเรื่องของการงานแปลได้สองแบบ สองความหมายได้เท่าที่เห็นนะ อันแรกคือความหมายแรกคือว่างานยุ่งมาก มือเป็นระวิงเคยได้ยินไหมทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลับไปกลับมา ในเรื่องของการทำงานอาจจะแก้ไขแล้วแก้ไขอีกไม่ผ่านสักทีหนึ่ง ต้องงานต้องได้รับกลับมาแก้ไข งานที่ส่งไปแล้วถูกตีกลับให้กลับมาแก้ไขมาปรับเปลี่ยนมาเปลี่ยนแปลง แบบที่สอง ตัวเราเองเนี่ยเปลี่ยนงาน เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น แต่ทำมาแล้วนะคุณภาพของไพ่ใบเนี้ย คือมันดีแต่มันดีแค่ชั่วคราว นักเรียนนักศึกษานะ Temperance คือเปลี่ยนแปลงมันดีแต่มันดีแค่แป๊บเดียว ถ้าเป็นในลักษณะของข้อที่หนึ่งอ่ะ คืองานที่เราส่งไปแล้วถามเรื่องการงานงานจะถูกตีกลับมาให้แก้ไข ตีไปตีมากลับไปกลับมาแก้ไขอยู่งั้นแหละเดี๋ยวก็ดีพอดีเสร็จก็แก้เพิ่ม ลักษณะจะเป็นแบบนี้หรือย้ายที่ทำงานมันก็รู้สึกดีแต่สุดท้ายก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม นี่คือ Temperance นะ ต่อไปเรามาดูใบที่2ส่งผลกระทบอย่างไรในความรู้สึกอารมณ์ความนึกคิด Temperance ส่งผลเป็น5เหรียญ คือเงินมันน้อย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะว่า หนึ่งเข้าไม่ถึงโอกาสงานไม่ผ่านต้องกลับมาแก้ไข หรือเปลี่ยนงานใหม่เพราะว่าเงินไม่พอใช้เนี่ยลักษณะมันจะแปลได้สองความหมายประมาณนี้นะแล้วแต่ว่าเราจะคำถามแบบไหน ถ้าถามว่าการงานเป็นอย่างไรก็บอกว่าอาจจะถูกกลับมาแก้ไขใหม่ เพราะว่างานไม่ผ่าน หรือเกณฑ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานไปทำงานที่ใหม่ด้วยเหตุผลถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือเรื่องของผลประโยชน์ นะมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์และค่าใช้จ่ายนะ5เหรียญเนี่ยคือลักษณะมันเข้าไม่ถึงเงินมันน้อยมันไปต่อไม่ได้ ลักษณะเป็นแบบนี้ เรามาดูไพ่ใบสรุปกันนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น3ใบเนี้ยในเรื่องของงานราศีกันย์ครับ คือเรายังหาอะไรที่มันพอใจยังไม่ได้การทำงานตอนนี้ยังไม่มีอะไรเป็นที่น่าพอใจนักหรือยังไม่ได้ดั่งใจหรือยังไม่พอใจ เรายังหาแบบว่าอย่างที่เราชอบไม่ได้ คืออะไรอะไรมันก็ไม่ถูกใจเราไปซะทุกอย่าง เพราะฉะนั้น3ใบนี้บอกอะไรกับเราบ้าง ในโลกใบนี้ เอาทั้งโลกมันใหญ่ไปแล้วกันนะ <laughs> โลกทั้งโลกมันใหญ่ไป ในการทำงานเรามาคุยในเรื่องของการทำงานมันไม่มีอะไรหรอกที่มันจะเป็นไปดั่งใจเราทุกอย่างเสมอไป ด้วยบทบาทด้วยหน้าที่เราก็ต้องจัดการเราก็ต้องแก้ไขปัญหา มันก็เป็นวาระตามแบบนั้นแหละมันก็มีอย่าง3อย่าง ถูกใจไม่ถูกใจเฉยๆด้วยสภาวะอารมณ์มันเป็นแบบนี้ถ้าเราเข้าใจนะ เข้าใจในสภาวะอารมณ์นะมันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ตอนนี้ในเรื่องของการงานคือ งานมันยังไม่ถูกใจ ยังหางานที่ชอบไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วไพ่5เหรียญขึ้นมา Temperance 5เหรียญ Lover เท่าที่เคยเจอนะเปลี่ยนงานเพราะว่า ฐานเงินเดือนอะยังไม่โอเคเรายังไม่พอใจกับเงินเดือนหรือผลตอบแทนที่ได้รับแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาดูต่อในใบที่4ครับสิ่งที่เราควรทำหรือต้องโฟกัสเป็นพิเศษนะในราศีกันย์นะ โอ้ มันมีปัญหาเรื่องคนเข้ามาด้วยอ่ะมันมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งคนมันมีเรื่องของความไม่เข้าใจมันมีเรื่องของความขัดแย้ง มันมีเรื่องของการแย่งชิง อันเนี้ย เราต้องแข่งขันนะมันต้องไปเข้าไปแข่งขันต้องไปแย่งชิงกับใครหลายๆคนนะเพราะฉะนั้นราศีกันย์เรื่องที่ต้องโฟกัสพิเศษคือเรื่องคน ที่เข้ามาแย่งชิงเรื่องการสอบเข้าการแข่งขัน ราศีกันย์ต้องเตรียมตัวไว้ให้แน่นๆเลยนะ เตรียมความรู้เตรียมความสามารถทำโปรไฟล์ portfolio ข้อมูลเราต้องแน่นเพราะว่าเราต้องไปแข่งกับคนหลายคนไง ใช่ป่ะตำแหน่งหน้าที่บางอย่างตำแหน่งหน้าที่โอ้โหคนแข่งเยอะคู่แข่งเยอะยิ่งอยากได้เงินเดือนเยอะๆด้วยนะคนก็จ้องตาเป็นมันเลยเราก็ต้องเก่งพอสมควรใช่ไหม ใบสุดท้ายครับคำแนะนำ โอ้โหคำแนะนำเป็น7เหรียญนะ เราต้องพัฒนาตัวเองแล้วแหละเราจะอยู่นิ่งอยู่เฉยแบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะ7เหรียญเราต้องคิดค้นหาวิธีเรารู้ว่า เรายังขาดอะไร ขาดความมุ่งมั่นตั้งใจไหมหรือว่า เรายังขาดประสบการณ์อะไรบ้างขอให้เรามาเติมเต็มตรงนั้นนะไพ่คำแนะนำบอกว่า เนี่ย7เหรียญน่ะเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะเลย สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พัฒนาคือความมุ่งมั่นตั้งใจ บางครั้งเราคิดว่าผลตอบแทนมันมาน้อย นี่ไง ผลตอบแทนมันมาน้อยใช่ไหม แล้วยิ่งมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยไพ่5เหรียญนะเราไม่พอใจเรายังไม่โอเคอาจจะเป็นช่วงของการทดลองงานหรือยังไม่ผ่านโปร แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่บอกมาบอกว่าขอให้มีความอดทนพยายาม เพราะว่าสิ่งดีๆยังมีให้เราไปต่อแต่เราแค่ล้มเลิกหรือว่าเราเห็นว่าผลตอบแทนมันน้อยเราก็ล้มเลิกแล้วแต่ถ้าเรามีความพยายามทำต่อไปเราก็จะ ค้นพบขุมทรัพย์ เราก็จะมีผลประโยชน์คือมันเรื่องของบททดสอบไง ทดสอบว่าเราแข็งแกร่งพอไหมเราไปต่อได้ไหมแต่ผมมองว่าบางครั้งอ่ะ การที่คุณเปลี่ยนออกมาทำอะไรทุกอย่างอ่ะเพราะว่ามันไม่ตรงใจอ่ะมันก็ถูกแล้ว ผมเข้าข้างราศีกันย์นะผมไม่ได้เข้าข้างไพ่ ผมเข้าข้างราศีกันย์อะไรที่ทำแล้วมันไม่ใช่อ่ะเราก็อย่าไปฝืนแต่ไพ่พยายามบอกว่า ให้ฝืนต่อแต่การฝืนของไพ่เนี่ยคือการปรับปรุงพัฒนาตัวเองคือไพ่พยายามบอกว่าเฮ้ยถ้าแค่นี้ยังผ่านไปไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรได้ ซึ่งไพ่ก็ตอบมาค่อนข้างจะโหดร้ายอยู่เหมือนกันนะ ขนาดแค่นี้คุณยังทำไม่ได้อดทนไม่ได้แล้วคุณจะไปทำอะไรแต่ผมมาเข้าข้างราศีกันย์เพราะว่าคนเราต้องไปยอมขนาดนั้นเหรอ เราไม่มีสิทธิ์ว่าเราจะทำอะไรตามใจใช่หรือไม่ใช่ปะทุกคนย่อมมีแนวทางทางเดินของตัวเองเพราะฉะนั้น ผมเชียร์ให้หา เพราะไพ่ใบเนี้ยยังอีกแปลได้อีกหนึ่งความหมายก็คือว่า เรา ต้องรู้ว่าเราต้องการอะไร ใช่ปะมีแต่คนบอกว่าอดทนสิ พัฒนาตัวเองสิ แต่ไม่มีใครมาบอกเราสอนเราว่าเราจริงๆเราต้องการอะไร ถ้าเราหาความต้องการหาเป้าหมายของเราเจอ ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันพัฒนาเองทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเองเราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่า Lover ไงถ้าเราทำในสิ่งที่เราถูกใจได้ทำในสิ่งที่เราต้องการ เดี๋ยวอย่างอื่นน่ะมันก็ถูกสร้างขึ้นมาเอง เห็นไหมผมถึงเข้าใจราศีกันย์ไงว่าถ้าอะไรที่มันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องและเราจะไปปรับตัวอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่ถูกต้องได้อย่างไร โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคลิปเนี้ย ให้ราศีกันย์นะ ในเรื่องของการงานค้นหาตัวเองให้เจอรีบหาเจอว่าแท้จริงแล้วคุณต้องการสิ่งใดและคุณอยากจะเป็นอะไร คุณก็ไปทำสิ่งนั้นเดินตามความฝันของคุณ คุณต้องหาให้เจอคิดให้ออกว่าแท้จริงแล้วคุณต้องการอะไรคุณอยากทำงานแบบไหนคุณอยากเป็นเจ้านายตัวเองไหมหรือคุณอยากจะทำงานในสิ่งที่ไม่มีงานในโลกนี้แล้วคุณมาสร้างอาชีพใหม่ อย่างนี้ก็ได้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องทนต้องทรมานต้องทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ ทั้งที่เรามีโอกาสทำได้มากกว่านี้ เราไม่ต้องมาบีบตัวเองหรือ จำกัดขอบเขตตัวเองว่าเราทำได้แค่นี้หรือทำอย่างที่คนอื่นเขาทำกันมา ออกนอกกรอบบ้างออกนอกเฟรมบ้าง ทำตามสัญชาตญาณ ผมว่า นี่แหละ น่าจะเป็นโอกาสทำให้คุณได้ค้นพบงานใหม่ๆอาชีพใหม่ๆได้มากกว่าคนที่อยู่ในขอบในเขตนะ โอเคจบแล้วนะขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ